สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้ก็พบกับช่องของ Cake Family นะคะ วันนี้ค่ะ Cake ก็จะพาทุกคนนะคะ ไปติดตามชีวิตในช่วงปิดเทอม Cake กันว่า Cake ทำอะไรบ้างค่ะอย่างแรกเลย Cake ก็ได้ให้หญ้าน้องบราวนี่เนาะนี่น้องบราวนี่นี่ Cake ไม่ค่อยได้ถ่ายน้องบราวนี่เลยเนาะเพราะน้องบราวนี่ขนร่วง Cake อุ้มน้องไม่ได้เลย นี่ค่ะน้องบราวนี่ Cake ก็ได้ให้หญ้าแห้งให้อาหารเขาแล้วเนาะต่อไปเดี๋ยว Cake ก็จะไปดูแลน้องบราวนี่น้องโรตีต่อค่ะ เดี๋ยวก่อนที่ Cake จะไปไปเล่นกับน้องโรตีแล้วก็ไปดูว่าครอบครัว Cake นะคะ ตอนนี้ค่ะ Cake ก็อยู่กับคุณยายแล้วก็คุณตาคุณตานอนอยู่เนาะเป็นพี่ชายของตา Cake เองโอเคค่ะ เดี๋ยวเราตัดตอน เดี๋ยวเราตัดตอนตอนไป เดี๋ยว Cake จะตัดตอนแล้วก็จะไปดูกันนะคะว่าทุกคนในครอบครัว Cake นะคะ แต่คนอื่นนะคะเขาก็ไปทำงานกันหมดเหลือแค่ยายกับตาเนาะโอเคค่ะ เดี๋ยวตัดตอนไปเลย นี่ค่ะทุกคนน้องโรตีโรตีครับโรตีทำอะไรอยู่ครับโรตีทำอะไรอยู่ครับโรตีชอบกัดนะคะทุกคนโอเคนี่ค่ะน้องบอนนี่บอนนี่น้องบอนนี่น่ารักไหมทุกคนแต่น้องบอนนี่ตัวใหญ่กว่าเดิมเยอะมากเลยนะเห็นไหมทุกคนคลิปแรกๆที่ Cake ออกคลิปน้องบอนนี่เนาะก็จะตัวเล็กมากตอนนี้ตัวใหญ่เท่านี้แล้วว่าทุกคนคิดดูนี่ค่ะน้องโรตีโอเคค่ะเดี๋ยวเราไปต่อกันเลยเดี๋ยวเรามาดูที่คุณยายกันนะคะว่าคุณยายทำอะไรคุณยายทำอะไรคะ
ไม่ทำอะไรละ
เอ้าบายบายกล้องหน่อยค่ะคุณยายคุณคุณยายกวาดบ้านนะนี่ค่ะซึ่ง Cake Cake ก็จะไม่อยากทำเลยเพราะคุณยายทำอยู่คนเดียวไปกันดีกว่าทุกคนเดี๋ยวโดนใช้งานทุกคนตอนนี้มีน้องมีน้องคนหนึ่งด้วยน้องโรตีโรตี <laughs> เดี๋ยวไปต่อกันเลยนะคะโรตีไปเดินนำหน้าพี่ Cake ไปนี่ค่ะก็จะประมาณนี้เนาะนี่ค่ะอันนี้คุณตาก็กำลังนอนอยู่เนาะอันนี้ก็จะเป็นห้องที่ Cake นอนกับคุณยายทุกคืนนะคะ Cake ก็จะนอนห้องเดียวกับคุณยายเนาะแล้วบ้านใหม่ Cake นะคะก็ Cake อะ Cake พ่อแม่ Cake แล้วก็ Cake อะตั้งใจจะว่าพอ Cake จบป หก Cake จะไปมจะจะไปต่อมหนึ่งที่นู่นแล้วก็จะย้ายไปนู่นนะคะแล้วก็น่าจะย้ายไปพร้อมกับคุณยายพ่อแม่เนาะคนคนที่ส่วนคนที่เหลือก็จะอยู่บ้านนี้เนาะและ Cake ก็ถ้าไปอยู่บ้านนู้น Cake ก็จะได้อยู่นอนห้องคนเดียวนะคะทุกคนครั้งนี้เพราะว่าตอนนี้ Cake ยังอยู่บ้านเก่าอยู่ตอนนี้นะ Cake ก็ยังนอนกับคุณยายอยู่เนาะเพราะห้องไม่ว่าง นะคะ นี่ค่ะโรตี Cake ยังไม่เปิดเทอมเลยนะทุกคน นี่ค่ะ เดี๋ยวเราไปตามคุณยายกันต่อดีกว่าว่าคุณยายทำอะไร คุณยายคะ คุณยายทำอะไรคะ
เตรียมทำกับข้าวที่
โอ้โห คุณยายเตรียมทำกับข้าวนะคะ ทุกคนนี่ นี่ค่ะทุกคนทุกคน คุณยายเตรียมทำกับข้าวนะคะ โอเค โอเคค่ะทุกคน ก็สำหรับคลิปนี้ก็จบเพียงเท่านี้เนาะก็อย่าลืมกด subscribe กดไลค์ กดแชร์ Cake ด้วยนะคะสำหรับคลิปนี้ก็บ๊ายบายค่ะ